ฮะ โอ้ยเว้ามาแล้วก็ได้พี่น้องเอ้ย คิดมาแล้วก็สิตามใจเราเด้บัดนี้ บ่ให้บ่ให้สบาย
มามาสบาย ให้อย่างเดียว
คิดมาแล้วตามใจ
พอแพทย์ว่าว่ากินมาแล้วตามใจร้องไห้หนักมาก
ไอ้เทิด เมียเจ้าให้อะไร
แบบเดียวเลยพ่อแพทย์เลย
ฮะ
ต้องได้ใช้ยา แบบนี้นะ แบบขึ้นยังให้แล้วให้อย่างหัวละหัวแนวตามใจไว้นะ
แม่นเราคิดตามใจเขาบ่ฮู้เด้ว่าเราเจอปัญหาหยังมาแน่บ่ดิ
ต้องกินยาต่อเนื่อง เพราะว่าแล้วเป็นโรคประสาทหัวใจ
บ่ดี
หัวใจนะหัวใจอ่อนแอแบบหัวใจแกว่ง
สบายให้เพียง
ถือแล้วยาที่เขาเอามาให้กินนะก็เรากินตรงเวลานะ
ให้ยัง
เอาเอาเอาแบบนี้ซะไอ้ปลอบใจนี่เอาเอานี่นี่ ไอ้ที่มอบของดีให้
ขนมฮอน
ด้า
ขนมแมง
ดีใจแล้ววะ
บ่
โอ้โดยแล้ววะ
ให้ยังกินนี่นะ
จุ่มอยู่บัดบ่แล้ว เจ้าเอาจักโตแต่ละเถื่อเถิด
หืม
เจ้าเอาจักโตน่ะ
เดือนนะ
เออเป็นร้อยไปแล้ว
เมื่อเมื่อวานนี่อยากเบิ่ง
เจ้าเสียบสองย่านบ่
บ่อย่างเดียว
เสียบย่านเดียว
เที่ยวบางข้อมัน
มันก็ลอยไปตัว บ่เห็นว่ามันคาบกินไง พอเสียบสามย่านบ่ได้หายเถิด
อย่ามัน
ใครแน่ดินอันนี้มันบ่แล้วเฮาขุดไว้แล้วกันเนาะมันจะคือดินท่านดินเฮาจุดท่านนี่
ไอ้เถอะนั่นเราเอาสิ่งคอยไปสิ่งน้ำบอกให้ไปเอาบอกไปเอา
บ่วัด เอาแมวเมื่อบ่
เอ้า บ่าวบอสลักแมวบ่
บ่หลัก
บ่เราไม่ได้หลักเราซื้อเอา
ป้าบ่าวบอสลักแมว
เอ้า สังกะสีเรียบร้อยบ่นี่
เบิ้งเคยอยู่ให้บักเถิดสูบยา
เรียบร้อย
บ
วิตามินซีวานนี่เห็นบ่
่บ่เทิดเฮ็ดเรียบร้อย
เห็นบ่ วันนี้คันเราลูกได้นะ
เห็นบ่
คันเราบ่
เห็นบ่พอน้องแวด
โดย
เคยอยู่ให้เถิดสูบยาวิตามินซีวานนี่
วิตามินซีแบบใด
วิตามินซีเคยซื้อมาแล้วเคยใส่ในเหือให้เราสูบ
อืม
วิตามินซีว่าซั่น
ยาวิตามินซี
ใช่บริฮอด ห้าคลิป
บ่บอดบ่
บ่บอสเว้าหยังน่ะ
บ่จัก
มันเต็ม
เออ
อืม
ยอมว่าบาท
อ่ะพี่น้องเอ้ยเบาลีเฮ็ดหยังน่ะ
ใช่สบาย
โอ้ย
โอ้ย
ตัวเนาะ
อันนี้ล่ะพี่น้องเลยนะเสื้อผ้าก็ซักบอกให้แล้วกู้แม่นี่มันแห้งคักแล้วนี่
เออ นี่นะ นี่นี่นี่เสื้อผงเสื้อผ้าซัก
ยังบ่ทันแห้ง
แห้งแล้วกู้ไว้อยู่ถึง
ก็คือเงินแสนหนึงเราก็ไปซื้อปลั๊กผ้านุ่มซื้อยาซับมือซับผม
อันนี้นี่เป็นหน่อไม้อันนี้
โอ้ยเขาสิว่าเนาะได้ก็เฮาบ่บ่แค่ดอกเฮานะไม่ว่าเขาสิว่าเฮาซั่วสำใดคะแนนเฮาอย่าไปซื้ออย่างอื่น
กระเด็มจะซื้อยามาสูบเด้อ
เฮาซั่ว คะแนนคะแนนเฮาบ่ต้องกินคะแนนเฮาบ่ต้องไปตีคนก็พอ
ซื้อวิตามินบ่วานนี่
เลย
แล้วไอ้เธอ
บ่แม่น
ยาวิตามินบ่
แต่คอยสิเว่าใดเว่าใดก็คงมันสิผิดมันหนัก
ฮะ
วิตามินซี
เงินแสนหนึ่งเจ้าก็ให้น้องห้าสิบพันบ่วานนี้ โอ้น้องเจ้ามาบ่มื้อนี้ ข่อยก็สิให้แล้วอยู่น้ำจิตน้ำใจนะ ถ้าเห็นละ
ยากอีกค่ะ
ให้เรา
เว้ย
มาก็ได้ไอ้
อย่าเว้าอย่าเว้าบ่
เขา
นี่นี่พอน้องเพชร
ต้องไปเว้าแบบนั้น
ก็คือผู้ใหญ่เพิ่นอยากให้
คอยให้สิพันหากให้ให้น้องคอยนายเถิดไว้น้องให้
น้ำเอามาให้เราคุณละขั้วพังนี่
เพราะว่าเพิ่น
จักที จักเถื่อนะมีแต่คอยนะเอาให้เขาน่ะ
มาซอยเจ้า ไปไสแต่ผู้เจ้าของละครัวฮะ
ยิงตามใจที่เจ้าเนาะ
อ๋อ
เขาเมื่อยเลย
เพิ่นว่าเอาลักละสิบห้าพัน
เป็นนี่ออกจาก
เออ
พอเจ้าเลือกเจ้าเลือกเบิ้งตัว
บ้าน ยังแม่เท่าไร
ข่อยสิเลือกเอาได้ถ้าว่า
ใดพอให้สิบห้า
มาแหละ
ลักสิบห้าพันนะ
อยู่เรื่อง
เพราะว่าข่อยสร้างลักละสิบพันเด้สำกับหมู่มันข่อยว่า เพราะว่ามันมีลักน้อยก็หลายบาทนี่
เท่าไรนี้ยังบ่จัก
แล้วน้อยเขาก็ให้รักสิบพอแพทย์ เนาะ
อืม อืม
แต่ก็เลือกเอาแล้วคุณ
เพราะนั้นแล้ว
ก็ตามนั่นแหละ
แล้วน้อยให้รักสิบ
เดี๋ยวเนาะ คนละเจ้าแม่นบ่ไอ้เถิด
เออ
โอ
คือแบ้บนี้หมอแดงหมออันนี้นี่ใหญ่ๆแบบนี้นี่ได้อยู่นี่
ก็ให้ให้น้องให้เป็นก็ได้คือให้
สิบห้า
เออรักใหญ่แค่นั้น
แต่ตัว หมอนี่ก็ได้อยู่สิบห้าแบบนี้แบบนี้คันแบบนี้นี่บ่ได้แบบนี้
บ่ได้แล้วมันกดกดตัวมันจับไปฟังตัวนั้นก็ได้มันโปซื่อๆรักน้อย
มันยาสูบนะสูบน้ำตู้
อืมอันนี้ก็บ่ได้นี่มันงามันนี่
หญ้ามันซื่อๆ
อันแบบนี้น่ะได้อันแบบนี้
แม่นตัวใหญ่ๆก็ยังว่าไผเด้มันใหญ่แน่
แล้วก็ตัวใหญ่ๆแบบนี้ ตัวแบบนี้ ตัวมันได้แบบนะเนาะ
แม่น
เราต้องพิจารณาเลย
ไปงานเนี่ย
รักไม่แดงจำนี่นี่คักก็มีเห็นละขัวซั่นคักงาม
บ่มี
เออให้เรา
มีแต่บังเถิดอะไรหาเรื่องคอยใส่ลายคอยให้คอยว่ามันดี
แยกไว้พอเพชรตัวสิบห้านะ ให้เราแยกไว้รถ สิบห้านี่
สุดท้ายก็มันชั่วคือหมา
ตัวนี้ปลายมัน แยก
เราไม่ได้อยากว่าวันนั้นยาสูบยังเอาไปซื้อให้สูบมื้อเช้านี่นะมีเงินแล้วไปให้น้องชายเสยแล้วคอยได้พ่อแม่คอยได้
โอ้ยตายหลอนมันเลย
จะเก็บแล้วคอยให้
น้องชายก็คือเพิ่นมาซอยเนาะเราก็ต้องแบ่งกันคนละห้าสิบว่าซั่นบ่บอดให้เราวานนี่
พ่อแม่คอยนั่นจังนอทงเงินคอยก็บ่เคยให้เขาเนาะ
จนน้องชายเราก็บ่มีอาชีพเด้พ่อน้องแพทย์
บ่มีอาชีพ
โอ้ย
แล้วเรามาซอยเวียกไงเลย
ได้อยู่
เราก็เลยให้บ่เทิดก็ได้ เพราะว่าทางทีมงานเราหรือว่าทางพ่อน้องแพทย์ก็บ่ได้ให้เพิ่นพี่น้องในบ้านเนาะ
อ้อยยัง
แล้วแม่เพิ่นก็เห็นเพิ่นก็เลยว่าอยากให้น้ำใจทางด้านน้องมาเทิด
น้องสาวเพิ่นน่ะตีบักโซ่นำคอยน่ะ มาบ่ได้
พังเลี้ยวมาโลดนี่
ซอยอยู่
มาบ่ได้
พ่อแพทย์เด้
พี่น้องเอ้ยฮะ
พังเลี้ยวมาพี่เลย
แม่นะ
เออมัน
มี
ทางเจิดมาเลยบ่ลิ
มัน มันค่อย
มาแถวนี้แหละ
บ่เอาพังพังเอานี่เลยก็ยาน
เขาโทรศัพท์ก็เสียหมด
อืมเพราะว่าเพิ่นเที่ยวขึ้นไปนี้
บ่จักอีหยังอีหยัง
ได้จังโค้งโค้งไปเถอะเนาะ
เพิ่นอาศัยเฮาอาศัยเพิ่นนั่นแหล้วแม่น
มากหมด อยู่ในเรือนเขาบักเถิด
การอยู่นำกัน
บ่สิเว้าที่โม่
เอาไปฉันบ่ได้นะ
นี่นี่นี่เอาเอาไปซื้อไปกกดูเลยก็ได้นี่พ่อแพทย์
ก็ยังเตะที่มี
อะไรแล้วซื้อไปกกดูเขามีแดดอยู่เขามีมุดอยู่เนาะ แม่นเขาจะย่านคนเอาดิน
เชื่อความบักเถิดนะคำ
อืม
พี่นะเขายิงมาใส่กกดูพี่
คำมันเก่งนะมันก็อยู่นั่นแหละบ้านกระพุงนะมันยังโปะมาอยู่น้ำคอยอยู่สิ
แล้วเห็ดประตูอยู่หัน ประตูอยู่ซื้อกกดูเลย
ท่านก็ได้
คอยว่า
อะไรคือเอา
เอามาห้องนี่แล้วเลย
เอ้ยนี่มาวันนี้ก็ได้นะนี่นี่มาสนนี่เพราะมันยังกว้างอยู่ได้บ่ดิ
พวงอยู่มันคอย
รถเบี้ยวไปหันโอ้ยสบาย รถนะ
มุดน่ะมันอยู่นี้นี่ เดี๋ยวนะมาเด้อคอยสิดึงมุดเด้อ
เงินว่านนี่แว่นบ่เคยเห็นนะ
เฮ้ย เบิ่งมองได้ไหม
เงินคอยน่ะซื้อกิน
อุ้ย
หนึ่ง
นี่
ไปซื้อนั่น
อ่า
น้ำน้ำสไปนั่นสามพัน
ถึงว่าเขานี่ก็ได้นี่
เออ
แล้วก็ซื้อ
แล้วก็ไปย่อยุ่งไปเลยเครื่องต่อไปเลย
ยาให้จันออดกับอันนั้นสิบสามพันกับเหล้า
ได้สบายบ่ใส่
แล้วก็ไปซื้อ
ยาพอแพทย์
ฮะ
ยังไง
รถไฟสีลงโศก
ยากับขนมหมู่บ้าน
บ่ได้บ่ดิมันมันหนทางมานี่ได้
ห้าพัน
ได้
อืม
แล้วเขาจ้าง
เฉพาะแถวนี้นะนะ
แล้วก็เอาให้แม่เขาบักกี้อีกห้าพัน แล้วก็ให้บัก
เออ
เออเรารายละเอียดที่การใส่เงิน
อะไรไปไปนับแล้วกูเจ้านะเจ้าเที่ยว ถึงห้าพันแบบไหนแบบไหนนะ เจ้าเคลียร์ให้มันไล่ก่อน
ตอนนี้คือว่าเงินแสนหนึ่งนี่ใกล้สิเบิดแล้วหั่นเนาะ
อ้าว
เห็นไหม
แล้วก็ไปซื้อยาสูบอีกเมื่อวานนี่ไปซื้อยาสูบคอยอีกแล้วก็ซื้อยาสูบอีกมื้อเช้านี่กะมันไล่ฉันได้เงิน
ซื้อมาให้ผัวสูบน้ำ
กระสูบน้ำกันนั่นแหละเงินคอยน่ะ
โอ
แต่เงิน
้
แสดง
เล่านะคอยบ่เห็น
เราไปให้น้องแล้วเด้
อืมๆ
กันน้องใช้เราก็ได้
ฟังแล้วนี่ค่อยอึ้งเลย เหตุผลเพียงพอแล้ว
อ่ะ เรื่องของเราหายเป็นปกติแหละเดี๋ยวนี้ เนาะไปไปเนาะ โดยแล้วว่ะ โดยไว้
โดย
โดยไว้ ไปหน่อยเจ้าหน่อยไปหามะขามน้อยมาช่วยกินเด้อ
อื ม ตามมังหุ่งเขาแล้วมาเนี่ย
อืม
กินมะขามน้อยครับกระปูผักกะแยง
คอยสิสืบเบิ่งนำชาวบ้านอีก
สืบแล้วนะ คันว่าพูดว่ามาคอยเล่นตะกี้จะว่าเท่าใดคอยสิเป็นบ้านนะไซ ตอนคอยยังมาทันพ่อกับกับบักเขิดพวกคอยไปส่งแกงขันคอยไปเมิด
มานะ
เว้ย
แมวเด้ไปส่งบ่
อาชีพสไตล์แหละอันนี้นะนี่แหละ
สร้างเด้สร้างเด้สร้างเด้บ่ได้ส่งบ่
คันเขาจับเข้าคุกมันคะแนนมีปองทมน้ำลายออกได้ออกได้
ว้าย
เท่านั้น
เจ้าเป็นขี้
เป็นมุดก็ยังได้เลย ฮะ
เจ้าเป็นขี้นักเดือนใช่บ่
เว้ย
จะออกได้
ก็ต้องห่วง
ยาสูบนี่พยายามเลิกนี่สิเป็นไปได้บ่
เขาเลิกไปได้ยาสูบนี่เขาเขา
ค่อยซื้อเครื่องตัดหญ้าให้คันเลิกยาสูบเอา
เขาสูบเขาสูบมาแต่เขาอายุสิบสิบเอ็ดปีพวกเขาสูบยาสูบนี่
เป็นผู้หญิงก็สูบมัดยาบาด
โอ้ยอยู่บ้านเขายังมีแต่ยาเมาซ้ำบีแข็ง
ผู้หญิงสูบหลายคนบ่อยู่บ้าน
เลยเมื่อสุคนนะเราเทิงนะเขามักสูบยา
ซื้อยาสูบมาไว้เป็นถุงยาหุ้ง
สบายบ้านนี่
แม่นบ่
เลยยาสูบคอยเก็บไว้นั่นซองซองเป่ามันซื่อ
แม่นบ่
เห็นบ่คอยซื้อนั่นซองแปดพันแปดพันเจ้าไล่เบิ่งดูไปอยู่นี่นะ มีแต่ยาคอยแหละเงินคอยแหละซื้อนะ
อืม
เจ้าไล่เบิ่งดูซองยานะบ่แม่นคอยเก็บไว้ซื่อๆได้นะคอยเก็บไว้ไล่เงินว่าปีหนึ่งนะมันหมดจักล้านซื้อเฉพาะยาสูบ
เจ้าสิ
มีก็ยังอยู่เลยบ่เด้
เลย
เก็บเวลาเงินเอาเธอเราหานอนละ
เมื่อแล้ว
คืนนี้หยอกกันเบิดกูคืนบ่เบิดคืนบ่
บ่
ไอ้เคิดเครียดแห้งหัวคืนนี่ ตีไว้ใบเบิดคืน
เว้ย
ตีไปได้เอาตีไปได้เอาเราช่วยพังดู
เราไม่ได้ตีคอยเรา
มามาสูบแม่ยานะมา
เออเจอ
สูบแม่
เราตีหมา
ความต้มต้วน สาวไว้
ไปสูบพุลกอก
บอบอบอ
เจ้าใต้ตาหยังไผเจ้าฮะ
ปิดก่อน
อุ้ย
เอา เอาไปนี่
บอบอ
อย่าลิ้นของเราเนาะ
จริตของเราผู้ใดสิสุบ
ไอ้บอกอย่าสูบดูหลาย
หยุดผ่อนเด้อ
ฮ่ามีน้ำตาลในปากเขา
คนบ้านไอ้สูบไปนี่ได้
เขาไม่ได้กินน้ำตาลขึ้นน้ำตาลติดในปากเขาอะ
ส่งมาอีกแล้ว
เอ้ามาวัดเฮียนะ
ก็จูดทั้งด่านนะ
คอยประวันได้ศูนย์
เออเ
ดาวว่า
ก่อน สูบมื้อละซองให้สูบมื้อละสองซอง
สูบมือละกอกสองกอกละพอ
โอ้ยเขาอยู่นายแม่นให้คอยสูบ
พยายามออกเด้อ
ให้คอยเป็นคนรวย ถ้าคอยเป็นเมียบอกแม่นนะคอยเป็นคนรวย
คนรวย เธอได้ไปไปเป็นสังกะรีวัดน้ำกันบ่
โอ้โคตรไว้ตั้งกับพุ้ยโดยเฉพาะบ่นี่นะ
บ่เฮือนเขามีแต่เฮือนหลังใหญ่บางใหญ่
ฮะโคตรแต่งว่างตั้งกับพุ้ยบ่อ่า
คุณลงอีก
สลัดไอ้นี่
มันบ่ไหลไปทางนั้นบ่เถิด
เออ
จะเข้ามาเด้อ
พอแพทย์ยอมบ่บาดนี่พอลูกแพทย์
สูงมันเขาตากต่ำ
นั่นละ
อยู่จะว่าว่าตากต่ำเขาตากสูง
ไทย ไทยบ้านดงมังงิ้วไว้
มาเอาสิกู้เด้อสินเด้อ
มันแห้ง
บ่ สินเฉพาะสินนี่ซองผืนหนึ่ง
ช่องชลิดพร้อมฮะ
ส่งสลิปบักเถอะ
มีแต่ให้ไอ้เทิดไว้
นั่นนะ
บอกนี้
ฮะ
คุ้มกล้องให้ไฟแน่
เดี๋ยวค่อยไปตากวันใหม่เด้อ
โอ
เอ้ยมันแห้งเลย
้
ค่อยตากค่อยตากต่ำอีกวันนี้เขาตากสูงอีก
กล้องเพิ่นก็ได้ยึกยึกอยู่ เออเด้อนี่ล่ะเป็นคนหู้ผู้ดีอีหลีไอ้ใบนี่ ไอ้เทิดบัดคุดคิดจักเดือนบัดมื้อมื้อนี่
แล้วพบกี่เดือนนี้แล้วบ่
แม่น
อืม นี่แล้วพบกี่เดือนนี้
ไปนั่งเพียงพูนว่างบ่มีสัญญาณนะ
เออ
มานั่งพี่
มานั่งพี่ชาไว้
ไว้ไว้ไอ้บอสเรา มีรางวัลให้ได้กันเห็ดเวียงนี่เนาะ
เฮ็ดเวียกย่างบ่ได้มีเวียกเฮ็ด
นั่งลงเจ้าหน่อยไอ้บอสเราเอาเงินให้ไปซื้อน้ำแข็งนี่
เขาเมื่อยเด้ บ่
บ่ซื้อบ่น้ำแข็งอาอยากน้ำเย็นได้ อย่างวะ
ไปใส่ ไปใส่
นี่คือ
จับกล้องไปแน่
สบายจับกล้องของแผ่นได้
นี่ละพ่อน้องแพทย์เป็น
ไอ้เทิด
คนเป็นสมขี่
สบายสิไปเล่นอีกแล้วได้ อยู่หาย่างแล้วนี่
เลย
นี่พอน้องแพทย์
ได้แล้วไปบ่
จีหล่อพอน้องแพทย์
โอ้ยเก่งแท้เนาะสาวใบคือจิรอ ลายหลายบ่ พี่น้องเอ้ย
โอ้ย ไผถ้าว่าอยากเสื้อผู้ชายก็เสื้อผู้ชายคู่มือนี่ถ้าว่าอยากเสื้อไม่ยิงก็เสื้อหากผู้ชายหมดในโลกนี่เขาบ่
ใช้สัญญาณ บอลิ
มีอยู่มีอยู่
แพ้ไม่ยิงดอก
มันลงเลยห้า
แม่น
ไม่ว่าสิส่วนอะไรเนาะพ่อน้องแพทย์
สิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
แม่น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  อ๋อสัญญาณบ่มีเลย
ดูไอ้เบิ่งนี่
นี่เบิ่งดูเฮาสิให้สิเจ้าครัวกินอ้าย
ว้ามานมานมานตัวนี้
โดยโดยเบิ่งดูอ้าย
เออเจ้าขั่วกินแน่แล้วบ่เนี่ย
โดยเฮาครัวกินไหน
วัดเดือได้หลายเดือได้พอน้องแพะ
ได้บ่
มันชิบเนาะ
กลัว กลัวสิ
นี่มันเต้นออกไหม
บ่เต้น
เอาตัวเอา
บ่ใส่บ่ใส่ บ่ใส่ก็ได้
เอาละ
เอาไปเด้อเอาไปเด้อ
ผัวเฮานั้นเล่าจักได้ไหน
จำเป็นได้
จะไปซื้อน้ำแข็งมาจากกระติกเด้อ
เฮางงกับผัวเฮาเฮาบ่รู้จักนิสัยเราจักแบบใด
เป็นไหน
เฮาบ่รู้เลยเฮาเว้าด้วยความ
เจ้าแล้วเป็นผู้ฮัก
ตรงๆเลยนะเฮาเว้านี่แบบแบบว่าเฮามีสติเต็มอยู่ในหัวนี่นะ
ตรงๆ ด
อืม
เฮาว่าแบบตรงๆเลยนะ
ีดีหลาย ฮะ
ห้าสิบก็ยานะคะแนนคะแนนบ่ไปตีหัวคนอื่นเขา
เอา เอาไปซื้อน้ำแข็งมาใช้กระติกเงินสิบพันนี่เนาะ เอาเงินให้สิบพันไปซื้อน้ำแข็งมาใช้กระติก
บักเทิดนะบ่ต้องเอาให้เด้อคันเอาให้บักเทิดแหละปันกันคนละห้าสิบเด้อจังหน่อยนี่
โอ้โห ห้าสิบได้เงินสิบพัน
สบาย ขณะนี้
เออ
สบาย สบายเอ้ย
เลย
มื้อหน้านี่เจ้า เวลาสูบยานี่ บ่พาสูบเด้อเวลาถ่ายถ่ายคลิปเด้อ
ไปไปดิ
บ่มีเงินซื้อน้ำแข็งบ่นี่ <laughs> เอามาเงินซื้อน้ำแข็ง
ให้ ให้สิบพันแล้วยังโบชื่อน้ำแข็งเนาะเงินนั่นแล้วเนาะ
บ่ <laughs> เจ้าเป็นคนซื้อน้ำแข็ง
อย่าวู้นะ
บ่บอสทีมหยังนะบ่บอส
เจ้าเจ้าเจ้าจะบอกไอ้เธอเด้อว่าเจ้าจะไปลิ้นเด้อ
เลย
หรือบอกแล้วบ่
บ่
เดี๋ยวเปิดให้อยากพ่อนะ
บ่เฮางงเงินทัวเฮานี่เฮาเว้าโดยแบบ
เหตุผลเจ้ามันสมมาพาควรได้หาคอยสืบ
แบบวันแบบว่าตรงๆนะเฮาบ่บ่รู้เลยว่านิสัยเรานั้นแบบใดวะขนาดว่าพ่อแม่เขาด่าคือหมูคือหมานี่อยู่พุ่นน่ะเสื้อผ้าเขานั้นเขาเตะลงคือหมานี่
โอ
อื้
ยเนาะน้องเอ้ย
ม บ่บ่ต้องห่วงบัดนี้นะเจ้าบ่มีไผด่าเจ้าแล้ว
บ่มีไผด่าเจ้าสบายบ่มีไผได้เจ้าหนีเด้อ
เพราะเจ้านั่นเป็นคนที่ว่าเดี๋ยวนี้นะ
น้องพี่น้องเอ้ยแต่อีต้นเนาะ
แม
สบาย่
น เจ้าเลือกได้หรือบ่
แน่ แต่อีต้นเนาะ แต่พอน้องเพจ
ไปกับไผบ้านแม่จันเทิดนะ
อืมต่อไปคุจิรอไปผู้เดียวบ่สบายฮะโอ้ยเว้ามาแล้วก็ได้พี่น้องเอ้ยคิดมาแล้วก็สิตามใจเราเด้บัดนี้บ่ให้บ่ให้สบาย
มามาสบายให้อย่างเดียว
คิดมาแล้วตามใจ
พอแพทย์ว่าว่ากินมาแล้วตามใจร้องไห้หนักมาก
ไอ้เทิดเมียเจ้าให้อะไร
แบบเดียวเลยพ่อแพทย์เลย
ฮะ
ต้องได้ใช้ยา
ฮะ
แบบนี้นะแบบขึ้นยังให้แล้วให้อย่างหัวละหัวแนวตามใจไว้นะ
แม่นเราคิด
เจ้าว่า
ต้องกินยา
ตามใจ
ว่าเจ้า
ต่อเนื่อง
เขาบ่ฮู้เด้ว่าเราเจอปัญหาหยังมาแน่บ่ดิ
บ่แพงเรา
เพราะว่าแล้วเป็นโรคประสาทหัวใจ
บ่ดี
หัวใจนะหัวใจอ่อนแอไปหัวใจแกว่ง
สบายให้เพียง
ถือแล้วยาที่เขาเอามาให้กินนะก็เรากินตรงเวลานะ
ให้ยัง
เอาเอาเอาแบบนี้ซะไอ้ปลอบใจนี่เอาเอานี่นี่ไอ้ที่มอบของดีให้
ขนมฮอน
ยาดีใจแล้ววะ
ขนมแม่ง บ่
ให้ยังกินนี่นะ
โอ้โดยแล้ววะ
เอ้ย
หืม
เบาดีให้รางวัลกินนี่
ให้เห็นยัง
ขนมเฮกก้อนหนึ่ง
ตาม ตามเรื่องไหนนะ
ว้าวจำท่านหมอท่านหมอว่าต่ำ
ตามตึกๆว่า
<laughs>
เห็นว่าสามีนามาลิ่นน้ำวานนี่หูแล้วอยู่บ่
ฉันก่อยมีรถกับบ้าก่อยจะพาเมียข่อยมาหลีดนำ
เช็ดน้ำตาอย่างนั้นนะช่างขี้มูกบานนะ
เสืองามงามช่างขี้มูกชัยไฮโซนี่
เนาะ เรารู้จักความเอ๊ะสบายอ่ะ
กลัวเทิดวะ ก็ไอเทิดเนาะ
ไอ้เถิดนะมีเงินไม่ได้ไปให้คนอื่นเขา
บ่ให้เจ้าบ่
นั่นเด้กิน
พอไปสั่งแล้วกินน้ำคอยนี่
อย่าสูบกินน้ำเจ้าบ่
ไผกินยาสูบ <laughs> เด้แล้ว
แล้วมีเงินคือไปให้คนอื่นเขา
แล้วจนให้ไอ้เทิดแล้วน้อยใจเจ้านะ
เธอทำแบบนี้ลงคอกับสบายได้ยังไงเนาะ
อืม
คือน้องมันมาขอมือนั่นนะคอยมีเงินไปขายยังคอยขายกี่สี่บ่มือนั่นนะขอสห้าพันคอยยังเอาให้คืนน่ะนะ
อ๋อติดเถอะ
ถือยาสูบ
ความแพงความแพงอ่าวนะฮะ
จีงามทนทิ่มวะ
อย่าเว้านะ
ไปไปไปนั่งอยู่เตียงนั้นนะมันฮ้อนเลย
ไป
มาพี่สินั่นเลย
สิเจ้าบ่ได้หัวอนาคตดอก
อืมนี่เย็นนี่มีวางต้นเย็นแล้วค่ะนี่เราจักกู้สิ้นนอกเนาะ
เราหูจักแบบ
โอ้จักโอ้จัก
ไอ้เทิดมาเบิ่งดูเมียเจ้านี่เราน้อยใจเจ้านี่
เออ โอ้ เอาแผ่นตัดคลิปพี่น้องเนาะเดี๋ยวให้บริสัมภาษณ์แผ่นถามเรา
อย่าให้ไอ้เว้านะ
ให้อีกแล้วบ่เดี๋ยวนี้
คนคนงามอย่าให้มีน้ำตา
ความไห้หมู่ปานี้ไผ
โอ้ย สำหรับไพ่ที่เสียงหายหน่อยไปตายอยากไปพรเลาะคนแรกมีเงินนะ
เต้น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 
อันนี้มีเงินแสนเงินล้านก็บ่มีความหมายเขาว่ะ
ใครบ่มีความสุขเนาะ
ร่างกายบ่แข็งแรงแล้วก็แล้วคนเฮา
เอาแบบว่าปีใหม่สงกรานต์นี่ไอ้จะซื้อเบียร์มาแล้วกินพ่อนดอก เอาเพลงพ่อมาเปิดเนาะ
เมื่อก่อน ไม่เคยจะเข้าใจ ซึ่งวะ
เราบ่ให้ก่อนแน่นอนเนาะ
ไอ้เทิดไปคุดขี้เดือน พี่น้องเลย
เข้ากับบัน
บ่มาปลอบใจเมียอันนี้
อ่าเรา
โทษ
เพราะเราคุณจีจะเดือนแน่
มาไว้ให้ค่อยบ่
แม่น
ให้บอกบอสใช้เม็ด
บอสหนังอ่ะนะซาแนลบ่
สานิ้ว
เออเป็นเฉยเธอเฮ็ดทางลิ้นเนาะ
ได้ของอย่างก้อนนี้นะ
พอไปเกิดใส่เวรใส่กรรมซื่อๆอยู่แบบนี้นะ
เจ้าได้ อย่าไปว่าแบบนั้น
เขาอะแหละไปใส่เวรใส่กรรมคอยนี่
พังพังอาชีเล่านิทานชูพัง จ่าเชียงเมียงตะกี้ เราตดใส่กระบัง ไปพญาบัดบ่เสื้อบาดนี่ว่าตดอยู่ในกระบังแล้วไปไข่ว่าพอดีดมตดเลย ปึ้งโลด
หัวเด้
เจอนิทานเชียงเมียงวะ
เจอในท่านเชียงเมียงเข้าไปหัว
เอ้า <laughs>
ไอ
มันมีหลายขั้นหลายตอนได้เนาะสิ่งนี้เออ
เชียงเมียงได้ นิทานชมขึ้นก็มี <laughs>
แบบว่าส่งชุดวันเราให้สบายพังเนี่ย
นิทานชมขึ้นกับนิทานเชียงเมียงแหละคนเดียวกัน
เออ
โอ
ชื่อชมขึ้นก็มี
ให้ค่อ้ยให้ค่อยเล่าบ่
เออ
เอ่อมี มีหญิงท่านหนึ่งผัวเมีย
เออ
ได้ลูกหลายเป็นสิบแล้ว
เป็นสิบแล้ว
ได้แต่ผู้หญิง
บ่มีแนวกิน
อืม
บ่มีแนวกิน
ตอนนี้มานตะกี้มันบ่ได้มีห้องมันห้องหมอกวดผู้หญิงหรือผู้ชายเนาะ ได้แล้วมันคลอดออกมาแม่มันก็ชาวงมมึงรถ
นะพี่น้องบัดนี้อยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้อง
โกโด